ກາບສະบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวตาวันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ป่าอยู่ดอนเนาะ ตอนนี้ก็ได้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงพี่น้องเอ้ย โดยกะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติตามห้วยตามฮ่องเนาะพี่น้องเนาะ สาวตาวันก็มาเอาผัก ผักหมี่ซีซอม ผักธรรมชาตินี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ โดยกะสิเป็นผักขี้ส้ม ผักกระดองขมเนาะ บางคนก็อาจสิฮู้ บางคนก็อาจสิบ่ฮู้เนาะ โดยบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตาวัน ชาแนล คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ຖົງກໍໄປນຳຕະຫຼອດ ເພາະວ່າຖົງໃສ່ໂທລະສັບເນາະ ຢ້ານມັນເຫ່ຍ ຄັນເຮົາບໍ່ໃສ່ຖົງກໍໄດ້. ໂດຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ເພື່ອວ່າບໍ່ເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາເນາະ ກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍເນາະ. ໂດຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນແບບຜັກທຳມະຊາດ ທຳມະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາກັບລູກກັບຫຼານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີບໍ່ລູກ? ຫຶ? ມີ. ປະໂທ ນັ້ນໆ ມາຄຸຍຢູ່ຮົ່ມພີ້. ນີ້ ບໍ່ແກ່ຢູ່ນີ້ນະ. น่ะ ຜັກອັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ແຫຼະ. ມາເຍອະ ມາເຍອະ. ໂອ້ ຜັກງາມງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງເດີ້ລູກເອີຍ ໜາມແທງໄດ໋. ຄ່ອຍໆ ໜາມທາງໜ້ານະ. ນີ້ ນີ້ ນີ້ເດ້.
ມາ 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 ຄຸຍນຳກັນ. ມາ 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 ມາ.
ຄຸຍເອົາ ຄຸຍເອົາ.
ຄຸຍນຳກັນ.
ເລາະລົງທາງໃດອີກ?
ກັນເດີ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງນະແມ່ລູກ. ສະບາຍດີແນ່ບ່າວລອຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມື້ນີ້ຫຼານໄປຫຍັງມື້ນີ້ນະ?
ມາຄຸຍເອົາຜັກ.
ຜັກຫຍັງ?
ຜັກຂີ້ສົ້ມ.
ມັນເປັນຢູ່ບໍ່? ໂອ້ຍ ຢ່າເອົາເລີຍ ໂຕມັນເຫຼືອງປາດ ຕາຍແລ້ວ ເຫຼືອງຄືຄົນໂຊກໍເອົາມານີ້. ເອົາໂຕມັນງາມໆນີ້ນະ.
ເລືອກຖິ້ມໄປເລີຍ ມັນເຫຼືອງ.
ໂອ້ຍ
ເອົາມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້ ຄຸຍ.
ໂອ້ຍ ຢາກຄຸຍ.
ນີ້ນະ ນີ້ ນີ້ນະ ດ່າງມັນງາມນີ້ນະ ຄຸຍເອົາ.
ດ່າງ ລົງເອົາຢູ່ພຸ້ນເນາະ ຂາຍແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ນ້ຳກູ
ນ້ຳໄຟ.
ໂອ້ຍ
นี่กับปูผม
แม่นกระปู
นี่ ถามอีเพื่อนกันนะ
ผักพี่น้องเอ้ย ผักกระดังคมบ่พันยัง
พี่ชมพี่ชม
นี่นะตัวนี้นะ
กระดังขมตัวนี้ ผักเจียวกับอีกับอีกับกระปู เอามาเอามาอีควายนี่
กล้วยอยากได้อยู่ดิ
คุยบ่เป็นเอาดังมันบ่งามมีแต่ดังงามๆพี่น้องเอ้ย
เอาไป
เอาตัวมันเขียวตัวมันเหลืองก็บ่เอา
มันเหลือง
เอาเหลืองเลย
นี่น่ะมึงไหม
ตาลุงเอาเงินนะผู้ฟ้ามันลาย
นั่นได้อีก
นั่นนะ
นะคอยใครก็เคี้ยวกึ้มอยู่
นั่นก็เอาอะไรบ่เนาะ
ผมให้ไปคุยเอาทั้งคืนเมื่อเหลืองทำได้ไหม
ป๊าดโต
ดูเฮือนเอา
ปานว่าอึดผักเนาะนี่เอ้ย อู้เล็กน้อย ใส่บ่ทนการแล้วพี่น้องเอ้ย
มาซนกัน
เหลืองมันเป็นตะกินบ่เหลือง
มันบ่แซ่บมันบ่งามเว้ย
ส้มบ่ส้ม
ใครสิอยากกินของบ่แซ่บเนาะ
หมดตัว ไปกินของสดๆอีก
ดู
สดๆแซ่บๆ
เหลืองซ้ำผู้เฒ่าเนาะบ่แลเล็กน้อย
หลวงคือคนโซ่นี่ก็เอา ตาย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 
อุ่นเฮือนนะดึงเอาดึงเอา
ลุบแบบนี้นั่น โอ๊ย เห็นอยู่ปะ
นั่นแหละเห็นเห็นได้
เอาตัวมันเขียวๆแม่ นะ
โดดขึ้นไปปลายไม้ขั้นกินนี่ก็ได้ จนบ่เห็น
ป้าพันสต็อกก่อนนะ
ปะ
โชว์
พี่น้องไป
สต็อปไว้
เลาะป่าเลาะดงกันเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาก็สิซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยอย่าไปไกลรถได้คิดฮอดรถ เออแถวนี้เนาะปอโต ผักอันนี้แหละพี่น้องผักเขียวๆนี่แหละ คุยเอาเป็นด่างดีๆงามๆเบิ่ง
บาฟันยังคุดนะ
นี่ มาแม่แม่แม่สิคุย
เขาให้น้องเขาลุก
บ่ลกแล้วโอ้ย
ไม่มาจิ้มเอามาบ้าง
เอาเด้อ คุยเอาเด้อ
มาจิ้มเอา
ผักกระดามส้ม
มันนะ เอามัน
ผักพี่น้องเอ้ยผักผักผัก ผักขี้ส้ม
กลางคมแตงอ่อน
เอ้าแตงอ่อนก็มีจ้ะบ่
ผักขี้ส้มกลางคมแตงอ่อน
เขียวงามจะบ่จุพวกนั้น ฮะ อำแบบใด
ผักที่ส้มนั้นผักกระดังคม
ผักธรรมชาติ โดยที่บ่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ยนี่ บางคนก็อาจจะเคยได้กินเนาะบางคนก็อาจจะบ่ฮู้สำหรับคนที่ว่าอยู่แบบบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ตำเดียวกับผักตากแดดเพื่อนเฮ็ด
มันหันน้ำมือให้แล้ว
มือเลยกำไปแห้งๆมัน
เอาสีแก่ๆแน่มันจังสมพี่น้อง
อ่อนแล้วแห้งสมค่ะ
บ่
แก่มันเบิดอันสมแล้ว
เบิดความหวานแน่เนาะแต่เหยียบกว่าที่เอานี่แม่นบ่ผักกระดองขมบ่เฮาจะมักกระดองขมบ่ได้เฮา
มันขม
ขมคัก
มันร่วมกันด้วย
อยู่ว่ามันลูกมันฮ้อน
นี่ป่วยร่วมแห่งงาม
หญ้าโยปูจี้ก็เอาไปเลย
บ่ว่าดอกเดี๋ยวมึงเฮ็ดบ่ได้กินก่อนคือกะว่า
จักได้แม่บอกมาเอามาเอา
บ่ มันเพื่อสิเมื่อถิ่มซื่อๆ
ต้มเอา
พอเลยนะมัน
ต้มพอมาได้เด้เอาเมื่อใส่ถุงยางไว้กินหลายๆมื้อ
โอ้ เฮ็ดพ่อ
โดยที่บ่ต้องใส่ยา กินนี่มันก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย พวกใดไทยยากแล้วเนาะ สมุนไพรพื้นบ้านน่ะ
เบิ่งสิคุยให้
โอ้ย
มือน่ะลูกอย่าไปต้งเสียมสิมือเสียมถึก จับเป็นดางเรื่อยๆบ่แม่นสิจับสั้นมันทำมันก็ตายมันคัก
เป็นยังมันต้องตาย
ชุ่ม เอาไว้แล้วฟาดทิ้ง
มันเอาไปแล้ว
ถ่ายคลิปแล้ว
ลงไปช่วยยี่ห้อมก็
มาครับ เต็มกระตาแล้วพี่น้องเอ้ย
ซื้อถ้วยแล้วจับกล้อง
จักเพิ่น FC ฝากมา
จักร้อยพันซื้อ
เอ้ยบ่ฮู้ถามบ่ได้เรื่องแล้ว มันก็มีหลายราคา
ดินยังซุ่มอยู่เนาะแถวนี้
จุ่มเลยลงห้องเลย
ไปห้องนี่แตกเขิบให้นะสิบ่ได้เนาะแห้งห้องนี่แตกเขิบทั่วปี เดี๋ยวเอามาบ่น้ำกิน
กินน้ำในน้องแล้วน่ะ มีบ่
ลำใส่มันกล้ามบ่ได้ขี้ตมคุณอยู่ด้วยอยู่กัน
โอ้ยน้ำธรรมชาติใช้ก็หินปูนก้ามก็
บกใครอัน
มาเพื่อนต้องไปช่วยแล้ว
บ่กูเป็นไทยพามาได้เอามาเทียมนะอีควายนี่ป้าป้า
เอามา เอามา มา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  เฮ้ย คุยบ่ได้
เงียบไปแล้ว
เอาเก็บเอาแม่ขี่ตกไปดังไพ่นะอุ้นเพื่อน
โอเค
ขี่น่ะ น้ำมันยาง
เงินไม่ได้นะ
อะไรสัญญาณอยู่แถวนี้ โอ้พี่อยู่ดอกสัญญาณนี่ก็ บ่สัญญาณนี่ก็ พอแต่ว่า
มีบ่
แม่เอ้ยอะ แม่เอ้ย อ้าว
เอามาใส่
จะเปิดใส่โทรศัพท์แม่ก็มาว่า จนว่าเขาอยู่บ่เทิง ไกลก็ไกลก็ไกลหน้าบ่ทันคุยแล้วต้องไปเอาจะเป็นแบบใด คุยทิ่มดักมันบ่ทัน
โอ้ย
ก็คงกว่าเลย
ยำน้ำมาเนาะแถวนี้ลวดปิ๊กเบิดปี ป่าปล่อยแล้วไปเบิดตึก
เธอได้อีกงาม
เบิดละได้
แต่เท่านี้บ่ เอาบ่ว่าดอก
เอาได้ก็ได้อยู่นี่บ่ได้ก็บ่ได้อยู่นี่
<laughs>
แม่เอ้ย
คุยเอาพี่น้องเอ้ยเอาพักนี่แหละ
แม่เอ้ยเขายันเหยียดดิ
เอาใส่กระต่ายนี่
กลัวแล้วฐานะบ่รอ หน้าตาบ่รอฐานะบ่รวยหักก้นท่อมโอ้ย อันฐานะบ่รอฐานะหน้าตาบ่รอฐานะบ่รวย เหลือก้นท่อม งามนั่นเนาะ
เมียก้นท่อม
ต้ม ต้มแล้วกิน นะ
ผู้ใด
ไม่ติ๊กตอก เอามาเคยกินไม่เชื่อได้ฮะ
ผู้บ่กิน
สียาวนะ เราเบียร์นะนึกเขาไปกินเมื่อเย็นเบียร์แล้วก็เย็นให้แม่กิน
กินเบียร์คมโพดกินนะป๊าด
เป็นว่าคมคำเย็นทอกอันน้ำมันใส่กับอันน้ำแข็งเพราะแต่ว่าหน่อยนึงเพราะแต่ว่าถอกลงเย็นเลยเลย
เบียร์อันนั้นมันเบียร์เบอร์หนึ่งอันนี้นะ
มึงอะ
เบียร์เบอร์สี่ป๊าด
หวานเจ้าจ้อย
โอ้ย
ตัวใดนะคะไปกว่า
เยอะกว่าหมอนั่นแหละให้แพง
แพงบ่หมอนะ
สั่งเขาก็บ่เอานะเบอร์หนึ่ง
ขมเนาะมันกินบ่เบิด
ตายตายตายสิได้เด้ สิได้เบี้ยมันอื่นเนาะ มันขม
ขมมัน
คันเบียร์เบอร์ซี่นั่นดองนั่นนะ
ดองไผ
ดองนี่นะดองอีผู้นี่ ก็ตะซันสิแซ่บ
จังว่าหิวเบียร์เห็นว่าเบียร์บ่ขม
บ่
อันนี้มัน
ว่าดอกสิหิวเบี้ยว่าไหน
ว่านี่อีตานะโพนะครับมันเย็นให้ เครื่องจอกแล้วบ่ได้ได้คันอ้ายได้กินเบียร์คันแบบคันบ่ระดับแบบ4-5ปืนพุ่นเนาะ
เราบ่พอใจดิ
เออบัดนี้เฮาก็ดึกหยิบที่คิ้วแล้วไว้ลวดติ๊กก็ติ๊กเจ้า เราก็เลี้ยวเบิ่งหน้าร่วมร่วมโอ้
เอากระตามาดิ
แม่งไปยา
มันเบียร์บ่แซ่บกินบ่ได้ที่มันกินบ่คักนะบ่สะใจ เอางามเลยเด้อเอ้ย
บ่เบิดแล้วก็เบียร์30ปลายล้างยัง4ล้าง แล้วก็ม่วนยังขาด คนบ่หิวเบียร์กัน
เบียร์จักลังก็
เบียร์30ปลายแล้วคนมาซอยนี่เบียร์แล้วเอาเอง30 40 30ปลาย
บ่เบิดเบียร์คมบ่มาลายก็ได้ คันเบียร์เบอร์ซี่เลย
เบียร์มันบ่มีคนกินคนมีแต่ผู้หญิงมีแต่คนไม่หญิง
คนบ่มาบ่ คนบ่ยิงเป็นคนบ่แม่นนักลิ้น
เออ
นักเจ้าก็ซื้อ
คนกินแน่น้ำเขาเขาบุญมีเขาบอกรวย
โอ้ยธนโพพูน มันหมู่กันมาแล้วได้เรื่องอีสิ่ง
กินทุกคน
โอ้ย ต้องห่วงหัวหน้าแก๊ง
บุญมีเมาคอแข็งเนาะ
โอ้ยคอทองแดง
เต็ม พอแล้วเพื่อนนะ
อันนี้พี่สามคนมันสิคนชาติแท้
กินพอได้มันม่วนเต้นนี่สิ พักยังว่าง ก็ลองคุมมัน
จักเลยพักเองพักเอง
บ่แม่นบ่พักก็ลองคุม
แม่น
พอแล้วบ้านเต็มกูตา
เอาเบิดกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก่อน เอาตัวมันเขียวนี่เด้อลูกเอ้ย
อือ
ดอกอีนู้นอีกจักปีหน้าพุ่นได้อีกนู้น
บ้านเราก็พัวมัน
โอ้โห
เอาหง แม่นบ้านเขาสบาย
เอา ดอกนะพอได้เต้นที่รักเฮาอาศัยอยากเต้นลำวงที่รัก พอแล้วยันลงกินมันอีก
เอานี่ก็สะออน เอาเมื่อยกินสมใจแล้วหน่อย
เอาก็เอากลุ่มนี่เบิดแล้วก็อยู่
กุ้มได้อีก
แถวฮอบนี่ให้เอาเสียไปไว้เลย
เอามาแม่
หล่นกระตาไปถอกถิ่มมัน
ตัวกองไว้
นี่คือสิคักลาย หวาน
บัดเสียขึ้นมาแบบบ่งามนี่ก็ได้ว่า
มาเสียอยู่พี่
เดี๋ยวเบิ่งมานี่คือไปเรืองได้อซั่นนะ
โง่ใบตีนมันจะนั่นแหละมันแก่ กินลำมันบ่ได้ใส่หูดกินนี่เฉย จะไปอยู่เพื่อนพูดไปค้ำคูณนะ
เอาอะไร
นี่อุ่นเพื่อนเอามา
มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเขียวกุ้มอยู่ เป็นเดินอยู่มื้อนี้
แต่พองามๆมันจะมาแปลสิมันจะเงางามๆอย่างนี้ ไปพอแล้ว
ไปกูด้วย
เดี๋ยวนะ
นี่นะบนนี้ละเอา
เนี่ยมันหอย
มันจะงามงาม เอาแถวนี้เรา
ว่า
โอ้ที่สวยงามพี่น้องมื้อนี้
ตัวพี่
เขียวอยู่
ยังไม่ทำ ไปเอาแถวนี้บาทก่อน
สิได้มาสิขุดกระปูไปขุดได้ไหม
นี่มีบินแข้ง
ดินแข็งบัดนี้ ตอนอยู่เฮือนไปว่าสิขุดกระปูได้ตัวเอง
เพราะว่าภายในเชียง
กับพายนี่แหละว่าในเชียงก็ได้
นี่ได้ ได้เนื้อได้
ไปเยอะเลยเมื่ออย่าลูกเยอะ
มันบ่เมื่อยามัน
ตัวสิอยู่นี่บ่เป็นลิงบ่
บ่เมื่อบ่เมื่อแล้วอยู่นี่เด้อ จักเทียมจึกโดดเที่ยวตีนจำได้เนาะ
<laughs> ตีนผู้ขาได้ติ
ตักจึกโดด
น่ะ
เมียงหอย
จังหวะ
เบิ่ง
เอามาเลยตา
ไปจิพอ2 โลละ เบิ่งน้องหอยบ่ได้เบิ่ง
สิได้เด้หอยสิมาอยู่นี่บ่ บ่แม่นกระดินแห่ เจ้าอย่าเมื่อยอะนะเนอะอะ
ใครอยู่ไปเป็นหมากดินแห่กันหมากระเบิดนี่มันไปไผไปมัน
คนละสิ้นเพิ่น
เอาตัวนี้นะย่าเด้อ
ผักธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย คันแม่นได้ไปหาไปฝากเนาะโอ้กทมพู้นแหล้วเว้ามาเลย อยากไปพี่น้องเว้ย ลูกสาวเอามาอีกป๊าด ได้หลายกะเด้อ
ออกนี่พักนี่ ผักเขียวๆนี่ผักเขียว
สิได้ พักสิพักเคียวๆ
ว่าบ้านนี้ที่
โอเคพี่น้องเอ้ยกลับบ้านกับเพื่อนกันเลยเนาะเอาพายเอา
หาบ่พายเด้อ
นี่ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ฝาก FC ไปสุขุทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเว้ย เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้สาวตะวันเนาะได้เฮ็ดคลิปต่อไป
กดหลายๆแน่กดหลายๆแน่
อ้ายคนรอ
ที่สองไลค์
<laughs> กดหลายๆแน่ไป2-3ไลค์แล้วพี่น้อง โดยนี่ก็จะเป็นลานซ้ายพี่น้องเว้ย โอเคพี่น้องเว้ยบ๊ายบาย